จัดไปแล้วแบบนี้เปล่านานและจัดไปเลย
คุยกับพี่นั่นแหละแล้วสักพักหนึ่งแล้วกลับไป
ได้ยังกับเขาแล้วพี่
เอาสองโลใช่ไหมพี่
มันได้ค่อยปิด เออใช่ใช่
ไม่ได้หรอก
ก็แบบนั้นแหละ จริงก็แบบนั้นแหละ
นี่ก็ไอ้วงดนตรีเพิ่งจะหยุดไปนั่นแหละ
ก็เรา คอยดูแลเอาพอเวลาที่เราอ่าเปิดสาธารณะแล้วเราก็ค่อยไปไปเคลียร์เอา
เพราะว่าเขามาแก้บน
ขึ้นลิขสิทธิ์มาเราก็ไปปิดเอาถ้าเขาไม่ขึ้นมาก็
แก้บนตอนแรกเขาน่าจะแบบว่าจ้างมาแค่สี่ชั่วโมงน่าจะต่อ
ตามนั้น บ่แม่นเราเปิดเนาะ <laughs>
ใช่ใช่
เฮ้ย อุ้ยไกลมาสวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
วันนั้นที่ได้ไป
ช่วยดูให้ด้วยนะท่าน เออผมนั่งหันหลังให้แผงเลยช่วยท่านดูให้ด้วยด้วย
ไม่มาก็ ไปกับพี่ ยี่สิบบาทพี่ ยี่สิบบาทรวมกับยำรวมกับสับปะรดได้ มามาหลังร้านจะมาเหมาต้มเหรอคะ สบายค่ะ มีอะไรมาขาย บอกว่าอยากกินน้ำพริกปลาร้า ไปที่ชอบ เขาก็มา ใช่ เราเขาที่ไหน มองได้ที่เราอันใดที่ทำเรา
ช่วงนี้ อยากกินม่วง
ไปก็ไปก็บอกไปนะ
นั่นแหละกินบ้าง ใจเดียวไปไหน ใจเดียวไปไหน ลูกสาวเธอน่ะผมรู้จักกันเราไปเลย เอาไปทำกันไหน เอาไปโรงงานเราดิ หลานมา หลานสาวมาคนในหมู่บ้านพี่จรัญสวัสดีค่ะ ท่านดูให้ด้วยนะลูกค้ามาเรียกด้วยเด้อ ท่านท่านผู้สาวเยอะๆท่าน ล่ะ <laughs> หยอกท่านเนี่ย หยอกท่านแล้ว เห็นอยู่นะครับรถไปไหนอยู่ไปกดไล่ให้อยู่ แต่ไม่ได้เขาไปคุย ผมรีบท่านผมรีบ เห็นแต่ท่านขับรถไปจอดรอที่ว่ารถเขาสวนทางมาทางแคบๆอะไรตรงทุ่งนานั่นน่ะ เออ ไปจอบอยู่ เออ แต่ว่า อันบ่ได้เข้าไปพิมพ์อะไรดอก ไปจอบอยู่พักหนึ่งผมรีบมาช่วยเขาขายของตลาด ผมก็เลย จนหน้าจนหลังอยู่ทั้งอันทำทั้งวัดเนาะเราไม่ได้อยู่ไง วันนี้ก็มีคนเขามาบวชนุ่งขาวห่มขาวอยู่หกคน มานั่งสมาธิอะไรอยู่กับวัดเราก็เลยช่วยทำความสะอาดก่อนเพราะว่าผมจะรีบมานี่แล้วก็วันพรุ่งนี้ก็ขายของอยู่ก็นี่ไงก็เลยไม่ได้ขายของช่วยเขาที่นี่ก็เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำความสะอาดช่วยกับวัดเขาผมก็เลยรีบทำให้เขาก่อนนะก่อนจะรีบมา สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ครับผมนะครับผม น้องมะปรางบอกว่ารอบก่อนโดนสิบสี่เพลง แต่ชั่วโมงมันเยอะค่ะ ถอยลบสอง สองวันสิบสี่โอ้ใช่ใช่ก็แบบนั้นแหละมะปรางทำแบบนั้นแหละไม่ต้องไปซีเรียสอะไร ใช่ก็อยู่ที่ว่าเราจะจะปิดเสียง เราปิดเสียงก็ได้ถ้าเราไม่ปิดเสียงเราจะลบทั้งชุดเลยทั้งดุนเลยก็ได้แล้วแต่เราจะทำไป แต่ของผมก็จะเลือกเฉพาะที่เขาอ้างลิขสิทธิ์แค่นั้นแหละอ้าวบ่าวแอ้สวัสดีครับสวัสดี ไปแล้วบอ ผมก็จะเลือกเอาเฉพาะที่เขาอ้างลิขสิทธิ์ใช่แล้วก็เสียงพูดเสียงคุยอะไรของเราของเราก็ยังอยู่ใช่ก็จะประมาณนั้น ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากสบายสบายทำไปเถอะ ถ้าจะเราขยันขึ้นไลฟ์ไป บ่าวแอ้หัวเราะอะไร อะขี้มูกโป่งเลยบ่าวแอ้ เป็นไงบ้างบ่าวแอ้เป็นไงบ้างครับสบายดีไหมเป็นไงบ้างครับ สวัสดีบ่าวแอ้จากท่านจรัญสุดหล่อนะครับจะหล่อไปถึงไหน ถามหน่อยท่านจะหล่อไปถึงไหนเนี่ย ฮะ